เขาเรียกอะไรนะกะนี่
ไข่ข้นกุ้ง
ไข่ข้นกุ้งกระเทียมทุกคนดูสินะพี่วีตามพี่เคโรน้อยนะคืออยากพี่เคโรสั่งพี่วีก็สั่งเหมือนกันเดี๋ยวพี่วีจะลองชิมนะทุกคน
Isap nak tengok ni. Ni isap tengok ni.
เออน่ากินเวอร์ปกติเท่าไหร่นี่แบบนี้นี่
สี่สิบห้าอยู่
สี่สิบห้าใช่ไหมมีกุ้งมีไข่นะฮะ
Ni isap nak tengok ni.
พี่วีบอกในพ่อค้ายางง้อแม่ค้าสวย
Nah.
อืมแบบนี้
Isap วิทยาศาสตร์นี่
ซูดิงซูนีมาจากปัตตานีแหละ
เดี๋ยวนะ
แต่ก็มาเปิดที่ที่ที่รามกรุงเทพ
mini big c
Isap nak tengok nak tak kalau tak salah.
ตอนนี้ทุกคนพี่วีมากินข้าวนะฮะเป็นมือแรกของพี่วีวันนี้เป็นมือแรก เลยนะ
Dia tak bisa.
พี่วีมากินข้าวร้านซูดิงบวกซูนีปัตตานีนะซูดิงหล่อซูนีสวยนะทุกคนจะเป็นข้าวนี่นะฮะฉารามนี่ทุกคนจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกะนี่
Isap nak tengok ni.
ไข่ข้นกุ้ง
ไข่ข้นกุ้งกระเทียมทุกคนดูสินะพี่วีตามพี่เคโรน้อยนะคืออยากพี่เคโรสั่งพี่วีก็สั่งเหมือนกันเดี๋ยวพี่วีจะลองชิมนะทุกคน
Isap nak tengok ni. Ni isap tengok ni.
เออน่ากินเวอร์ปกติเท่าไหร่นี่แบบนี้นี่
สี่สิบห้าอยู่
สี่สิบห้าใช่ไหมมีกุ้งมีไข่นะฮะ
Ni isap nak tengok ni.
พี่วีบอกในพ่อค้ายางง้อแม่ค้าสวย
Nah.
อืมแบบนี้
Isap วิทยาศาสตร์นี่
ซูดิงซูนีมาจากปัตตานีแหละ
เดี๋ยวนะ
แต่ก็มาเปิดที่ที่ที่รามกรุงเทพ
mini big c
Isap nak tengok nak tak kalau tak salah.
อืมไข่อร่อยมากเอฟ้าซูนี่ Sedap suni oh. Tak ada nawak nutup. <laughs> อร่อยมาก
อ๋อ
อืม
อร่อยมาก
Sama lacak yo kocam.
จริงเหรออืมซุปยาก็ฉ่ำถ้าจะให้ซุปอร่อยทุกคนทำเหมือนพี่วีนะนี่นี่เป็นน้ำซุปนะ ครับ
Muka tu.
แล้วก็เอาน้ำพริกกะปิปึ้งแบบนี้ปึ้งไปเลยจะได้ ฉ่ำๆน้ำซุป
Tak cak masuk ke kelong tu dah.
สุดแล้วก็เลยดังเนี่ย
Lo tu saku ke pol hajo. Tak boleh tak.
มีกุ้งนะฮะคือมันหอมกระเทียมมากเลยทุกคนพี่บอกเลยที่จริงวันนี้พี่วิจะมากินในนั้นนะข้าวข้าวยำของร้านใครนะยายฟ้า
Lan kak la.
ลากะลาพี่วินัดกันแต่สุดท้ายกะลาเทคืองงมากมึงโชว์กิริยาด้วย
Okey. Dijual แล้ว Tak lagi jual piece แล้ว
ร้านกะซูดิงกะซูนีนะเป็นอาหารตามสั่ง
Kak Sudi.
นี่เขาเขียนว่าซูดิงถูกไหมอ่ะ
ไม่อยากจะกะสุดี
<laughs> ที่ซูดิงกับกะซูนี <laughs> นี่ไง ซูทั้งหมดเลยซูซูซูพี่วิจะบอกว่าพี่วีมารอเป็นอาหารตามสั่งแต่คือไม่นานนะฮะแค่ประมาณสามนาทีก็ได้แล้ว บาเดบพอคายาวาบางอ่ะ
มีเบอร์ทอดไหม
เออ เอาแล้วนะ พี่ไฟมากับเฟนแต่ปีเฟนยอม มาชี้ให้เนี่ย
แฟนตุลา
คือตรงนี้ mini big c รามนะฮะรามรามเท่าไหร่นะราม รามห้าสามเนาะ เขาเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงกี่ทุ่มอ่ะตีสองตีสองเออเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วก็ตีสอง
เอง Tak nampak liku. สองร้อย boleh hari ni ya lama.
ยิ่งเอาน้ำพริกกะปิแบบนี้เทในน้ำซุปคือจึ้งมากนะทุกคนเทแล้วเทอีกงง
Apa liku? Ni kau สองร้อย boleh lama hari ni ya. Oi
ดูเจ๊บานเนาะ
lama. Apa lama boleh banyak. Apa hang tak apa สองร้อย Oh, nak aku nak kok. Apa han han apa pokok hak tu.
ใครที่อยู่รามใครที่อยู่มินิบิ๊กซีรามนะเคยมาร้านซูดิงซูนีคอมเมนต์แท็กทีวีได้นะฮะ
Pergi jalan. Pegai bang kena
Tak bukit eh bakal luar tadik.
อืม
Bukit.